ไหลแฮงอยู่เนาะ ลึกจักเมตรครับ 4 เมตร 5 เมตรเนาะ คันคูมันนี่ก็เดี๋ยวเอาขี้ควายมาหว่านไว้ ให้มันขึ้นหญ้าขึ้นหยัง อย่ามันเจิด เอาขี้ฝุ่นมาโอ้ยไว้ง่าย คันคูมัน ครับผม ก็ขุดน้ำสร้างเนาะครับเนาะ น้ำมันแล้งนะครับ ไม่มีน้ำใช้นะครับผม วันนี้ก็ได้มาให้แมคโครนะครับ มาขุดสระน้ำนะครับผม บ่อเล็กๆ นะครับผม ก็มีหลายบ่อเหมือนกัน อันนี้เอาไว้สูบใส่สวนนะครับผม ทีนี้ก็จะปลูกทุเรียน ปลูกผักอะไรหลายๆ อย่างนะครับ น้ำมันแห้ง ข้างบนนั้นก็จะเป็นคลองนะครับ คลองอยู่แต่น้ำก็แห้งนะครับผม แล้วก็มาขุดสระเพิ่มนะ ลึกประมาณ 4-5 เมตรนะครับ 4-5 เมตร น้ำก็ขึ้นนะ ก็จะประมาณนะครับผม ก็ประมาณ ความกว้างน่าจะอยู่ที่ 5 คูณ 5 10 ไม่ 5 คูณ 5 ก็ประมาณนี้ครับผม 5 คูณ 5 เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขุดกันเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็แมคโครก็ได้กลับไปแล้วครับผม ก็จะขึ้นไปทางโน้นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูน้ำนะครับผม ว่าตอนเย็นน้ำจะขึ้นแค่ไหนนะครับผม โอเคครับ